สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมา
พบกับครูแพรในหน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า เรื่องอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงค่ะ อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ เป็นอาหารที่
ไม่เหมาะสมสำหรับ
เด็กค่ะ ได้แก่อาหารหมักดอง เนื้อสัตว์ที่ไม่ปรุงสุก อาหารรสจัด น้ำอัดลม ชากาแฟ และขนมกรุบกรอบค่ะ อาหารพวกนี้นะคะจะทำให้เด็กอิ่มและไม่บริโภคอาหารมื้อหลักค่ะ ทำให้เด็กนะคะได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอค่ะ
อาหารเหตุผลที่ไม่ควรรับประทาน
อาหารหมักดองนะคะ ก็คือเสี่ยงต่อเชื้อโรคที่ทำให้เราเนี่ยเป็นอาหารเป็นพิษค่ะ เสี่ยงต่อพยาธิและปรสิตสารเคมีค่ะ อาหารหมักดองบางชนิดนะคะ ไม่ได้ผ่านกระบวนการที่ปลอดภัยค่ะ
เหตุผลที่ไม่ควรรับประทาน
ทานอาหารรสจัดนะคะ ก็คือมันจะทำให้ระคายเคืองระบบทางเดินอาหารค่ะ เสี่ยงต่อโรคกระเพาะ เสี่ยงต่อโรคไตค่ะ เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคอ้วนและเบาหวานค่ะ ส่งผลต่อพฤติกรรมการกินในเด็กด้วยค่ะ
เหตุผลที่ไม่ควรรับประทาน
น้ำอัดลมนะคะ ก็คือน้ำตาลสูง เสี่ยงต่อโรคอ้วนและเบาหวานค่ะ ทำลายฟันเพื่อเพิ่มความเสี่ยงต่อฟันผุค่ะ ส่งผลเสียต่อกระดูกฟันค่ะ ทำให้เกิดกรดไหลย้อนและท้องอืดได้ค่ะ
ค่ะ และสุดท้ายนะคะ
เหตุผลที่ไม่ควรรับประทานขนมหวานกรุบกรอบก็คือมีไขมันอิ่มตัวสูงค่ะ มีปริมาณโซเดียมสูง เสี่ยงต่อโรคไต ความดันโลหิตสูงค่ะ มีน้ำตาลสูง เสี่ยงต่อโรคอ้วนเบาหวาน ไม่มีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ค่ะ
สรุปค่ะ
อาหารบางประเภทอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพของเด็กค่ะ ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว ดังนั้นควรหลีกเลี่ยงอาหารเหล่านี้เพื่อให้เด็กได้รับโภชนาการที่เหมาะสมค่ะ และเติบโตอย่างแข็งแรง ขอบคุณค่ะ